สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับเรื่องสเปกตรัมของธาตุนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในบทเรียนธาตุและสารประกอบนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เนาะไปดูคำถามแรกนะครับ ถามว่าเส้นสเปกตรัมเส้นหนึ่งของธาตุซีเซียมมีความยาวคลื่น สี่ร้อยห้าสิบหก นาโนเมตร เส้นสเปกตรัมนี้มีสีอะไรนะครับ โจทย์ถามถึงสีที่เรามองเห็นนะครับ ก็คือช่วงของตัว visible light นี่เองนะครับ สี่ร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่อยู่ใน visible light นะครับ เราก็สามารถที่จะสังเกตได้จากตัวแถบสีสเปกตรัมนะครับ ในแผนภาพนี้นะครับ เราก็จะพบว่า สี่ร้อยห้าสิบหก นี่ก็จะอยู่ในช่วงของสีฟ้าครามนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเส้นสเปกตรัมที่มีความยาวคลื่น สี่ร้อยห้าสิบหก นาโนเมตรเนี่ย ก็ทำให้เราอะมองเห็นเส้นสเปกตรัมอะครับเป็นสีฟ้าครามนะครับคำตอบอันนี้ก็คือสีฟ้าครามหรือว่าสีครามนั่นเองนะครับคำถามต่อไปครับเหตุใดเส้นสเปกตรัมของธาตุไฮโดรเจน จึงมีหลายหลายเส้น ทั้งที่ธาตุไฮโดรเจนมีเพียงอิเล็กตรอนเดียวโอเคนะครับ เราก็จะเห็นนะครับแถบภาพนี้นะครับเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงแถบของเส้นสเปกตรัมของธาตุไฮโดรเจน แล้วก็เมื่อเทียบกับธาตุอื่นๆนะครับ ในที่นี้ก็มีธาตุฮีเลียมนะธาตุนีออนธาตุโซเดียม แล้วก็ธาตุเมอร์คิวรีนะครับ จะพบว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นธาตุอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีหลายอิเล็กตรอนนะครับเนาะเออแต่ไฮโดรเจนเนี่ยมีแค่อิเล็กตรอนเดียว แต่กลับเป็นว่ามีเส้นสเปกตรัมเนี่ยจำนวนหลายเส้นมากๆเลยนะครับ ทั้งนี้เราจะไปสังเกตจากอะไรนะครับ วิธีการสังเกตก็คือเราจะดูจากตัวอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนนะครับ อิเล็กตรอนของไฮโดรเจนเนี่ยครับเขาถูกกระตุ้นนะครับขึ้นไปนะครับนะหลายระดับพลังงานเลยนะครับ ถูกกระตุ้นขึ้นไปนะครับหลากหลายระดับพลังงานนะครับ นี่ก็คืออทำให้อยู่ในสภาวะกระตุ้นนะครับ เมื่อมีการคายพลังงานออกมาเนี่ยนะครับอตอนที่เขา drop ลงมาเนี่ยเขาก็เลยปล่อยเส้นสเปกตรัมเนี่ยได้หลายเส้น นี่คือเหตุผลนะครับ เหตุผลก็คือว่าอิเล็กตรอนเนี่ยถูกกระตุ้นขึ้นไปให้อยู่ในสภาวะกระตุ้นเนี่ยนะครับหลายค่านะครับ เมื่อกระตุ้นแล้วมีการปล่อยพลังงานหรือคายพลังงานออกมานะครับมีพลังงานลดลงนะครับอิเล็กตรอนก็จะปล่อยนะครับทำให้เกิดเส้นสเปกตรัมเนี่ยหลายค่านั่นเองครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อต่อไปนะครับจากรูปแสดงการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานของอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจน กำหนดอนุกรมต่อไปนี้อยู่ในช่วง อัลตราไวโอเลต ซึ่งเป็นช่วงที่ช่วงที่ตามองเห็นแล้วก็ช่วงอินฟราเรดนะครับคำถามก็คือถ้าช่วงอนุกรมขอไข่เนี่ยเป็นช่วงที่ตาเรามองเห็น อนุกรมใดคือช่วงอัลตราไวโอเลตและอนุกรมใดคือช่วงอินฟราเรดนะครับเราก็ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับช่วงแต่ละช่วงก่อนนะครับ ช่วงที่ตาเรามองเห็นนะครับโจทย์สมมติให้เป็นขอไข่นะครับช่วงที่ตาเรามองเห็นก็คือตรงช่วงขอไข่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ช่วงอัลตราไวโอเลตแล้วก็ช่วงอินฟราเรดเนี่ยก็คืออยู่ติดกันเลยกับช่วงที่แสงที่ตาเรามองเห็นนะครับก็คือช่วงอัลตราไวโอเลตแล้วก็ช่วงอินฟราเรดเราพบว่าการเปลี่ยนแปลงของอัลตราไวโอเลตเนี่ยจะมีช่วงกว้างกว่า มีพลังงานมากกว่านะครับช่วงอินฟราเรดเนี่ยก็จะมีช่วงที่แคบกว่ามีพลังงานน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปสังเกตจากแผนภาพตรงนี้นะครับเราก็พบว่าเอ๊ะช่วงของการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่มากกว่าเนี่ยก็คืออนุกรมกอไก่นะครับเราเห็นว่าอนุกรมกอไก่เนี่ยมีช่วงของการเปลี่ยนแปลงพลังงานเนี่ยที่มากกว่ากว้างกว่านะครับมากกว่าหรือกว้างกว่าช่วงที่ตาเรามองเห็นก็คือช่วงอนุกรมขอไข่ตรงนี้นะครับเนาะในขณะที่อนุกรมคอควายเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงแคบกว่ามีพลังงานน้อยกว่านะครับก็คือตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสอดคล้องกันกับธรรมชาติของเส้นสเปกตรัมก็คือว่าอัลตราไวโอเลตเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงช่วงของพลังงานที่กว้างกว่ากว้างกว่าช่วงของที่ตาเรามองเห็นนะครับในขณะเดียวกันอินฟราเรดเนี่ยมีช่วงการเปลี่ยนแปลงพลังงานเนี่ยที่น้อยกว่านะครับน้อยกว่าช่วงที่ตาเรามองเห็นเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกได้ว่าช่วงที่เป็นช่วงอัลตราไวโอเลตเนี่ยนะครับก็คือช่วงอนุกรมกอไก่ตัวนี้เป็นช่วงอัลตราไวโอเลตส่วนอนุกรมคอควายเนี่ยนะครับเป็นช่วงอินฟราเรดครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับเป็นการเขียนแผนผังมโนทัศน์อธิบายวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมนะครับ แบบจำลองอะตอมนะครับก็มีจุดเริ่มต้นมาจากแบบจำลองอะตอมของคุณดาลตันนะครับคุณดาลตันก็ได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับแล้วก็อธิบายประกอบว่าสารต่างๆเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดเล็กๆที่เรียกว่าอะตอม ซึ่ง ไม่สามารถที่จะแบ่งแยกหรือทำให้สูญหายไปได้ รวมทั้งอะตอมของธาตุหนึ่งเนี่ยจะต่างกับอะตอมของอีกธาตุหนึ่งด้วย นะครับซึ่งแนวคิดของดาลตันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของแบบจำลองอะตอมแบบอื่นๆนะครับแล้วก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของกฎกฎหนึ่งที่ชื่อว่ากฎทรงมวล ที่บอกว่ามวลนั้นไม่สามารถที่จะแบ่ง มวลนั้นไม่หายไปไหนหรอกเพียงแค่เปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบไปอยู่ในรูปแบบอื่นเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างเลยนะครับดาลตันก็เลยถูกขนานนามได้ว่า เป็นบิดาแห่งเคมียุคใหม่ นะครับเพราะว่าตั้งแต่หลังจากที่มีการค้นพบนำเสนอแบบจำลองอะตอมก็มีการทำความเข้าใจทำการทดลองเพื่อยืนยันแล้วก็พิสูจน์มากยิ่งขึ้นนะครับโดยคนต่อไปที่นำเสนอแบบจำลองอะตอมก็คือคุณทอมสันนะครับทอมสัน Atomic Model นะครับทอมสันก็ได้โต้แย้งนะครับเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมของดาลตันว่าเฮ้ยลักษณะที่เป็นทรงกลมเท่านั้นเนี่ยนะครับมันจริงหรือเปล่า นะครับเขาก็เลยใช้หลอดรังสีแคโทด ในการศึกษานะครับว่า อะตอมเนี่ยมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับก็ สุดท้ายแล้วก็ได้ข้อสรุปมานะครับว่าอะตอมทุกชนิดเนี่ยก็จะมีอนุภาค นะครับมีอนุภาคที่เป็นพื้นฐานอยู่ภายในอะตอมนั้นเนาะ ซึ่งในช่วงแรกนี่ก็ค้นพบมีประจุลบเป็นองค์ประกอบ นะครับเรียกชื่อภายหลังว่าอิเล็กตรอนแล้วก็มีประจุบวกเป็นองค์ประกอบซึ่งบอกว่าประจุบวกกับประจุลบเนี่ยมันมีจำนวนเท่ากัน นะก็ได้อธิบายเกี่ยวกับว่าอะตอมที่มีความเป็นกลางทางไฟฟ้าเข้ามานะครับแล้วก็เสนอชื่อว่าอันนี้เรียกว่า plum pudding นะครับตั้งชื่อนะ จนต่อมาก็นำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วรัทเทอร์ฟอร์ดนะครับนักวิทยาศาสตร์คนต่อไป ก็ได้ศึกษาต่อว่าเอ๊ สิ่งที่คุณทอมสันเสนอมานั้นเนี่ยเป็นความจริงแท้เพียงใด นะครับ รัทเทอร์ฟอร์ดก็เลยศึกษาองค์ประกอบของ อะตอมเนี่ยนะครับโดยการยิงรังสีแอลฟานะครับไปที่ อะตอมนะครับก็พบปรากฏการณ์อยู่สามประการนะครับประการแรกก็คือ นะครับรังสีแอลฟานั้นเคลื่อนที่ทะลุผ่านไปได้ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ รังสีจะเคลื่อนที่ผ่านไปได้ไปชนกับฉากหลังนะครับนะของแผ่นที่ตั้งอยู่หลังแผ่นทองคำเปลว ในการทดลองนี้เขาใช้แผ่นทองคำเปลวเนาะแล้วก็ยิงอัลฟาเข้าไปนะครับ ปรากฏการณ์ที่ สอง คือเส้นรังสีเบี่ยงเบนไปจากเดิม แล้วก็ประการที่ สาม ก็คือมีการสะท้อนกลับนะครับของรังสีซึ่งเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ คุณรัตเทอร์ฟอร์ดก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าพื้นที่ในอะตอมส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นที่ว่างนะสิ เพราะว่าตัวอัลฟาเนี่ยก็เป็นรังสีเป็นอนุภาคที่มีมวลมากอยู่นะ เออ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาขวางเนี่ยก็ต้องแบบว่ามีการกระทบกระทั่งกันพอสมควรนะครับเนาะอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยแสดงว่ามันมีพื้นที่ว่างส่วนใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่หนึ่งเนี่ยไม่ไม่ว่างนะครับเออแล้วก็จะต้องมีมวลมากพอที่จะกระทบแล้วก็สะท้อนนำเอาอัลฟาเนี่ยแบบสะท้อนกลับมาได้เลยอะนะฮะนะทั้งทั้งที่อัลฟาก็มีมวลมากอยู่เป็นอนุภาคที่มีมวลมากอยู่นะฮะก็ยังสามารถที่จะสะท้อนกลับมาได้นะครับก็เลยนำเสนอว่าจริงๆแล้วอะตรงกลางอะครับมีนิวเคลียสซึ่งนิวเคลียสเนี่ยมีอำนาจบวกนะครับเนาะนิวเคลียสเนี่ยมีนิวเคลียสนะครับซึ่งนิวเคลียสเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของโปรตอนตำแหน่งก็อยู่ตรงกลางของอะตอมนะครับซึ่งนิวเคลียสก็จะมีขนาดเล็กมากแต่มีมวลมากนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนนะครับซึ่งมีประจุลบเคลื่อนที่อยู่รอบๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดแรกเลยนะครับว่าเออมีโปรตอนอยู่ตรงกลางกับเป็นนิวเคลียสนะมีอำนาจบวกนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบๆนะครับมีประจุลบทีนี้บอร์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่านะครับบอร์ก็เลยทดสอบอีกนะครับบอร์ก็เลยพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอนุภาคนะที่ชื่อว่านิวตรอนนะครับอะตอมประกอบไปด้วยโปรตอนแล้วก็นิวตรอนที่รวมอยู่ตรงกลางบอร์บอกว่าตรงกลางเนี่ยมีอำนาจบวกก็จริงนะแต่มีองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือนิวตรอนนะครับนิวตรอนกับโปรตอนรวมกันกลายเป็นนิวเคลียสซึ่งส่วนใหญ่แล้วว่ามวลของอะตอมเนี่ยก็มาจากตรงนิวเคลียสนี่แหละนะครับส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยเขาก็อธิบายลึกลงไปกว่ารัตเทอร์ฟอร์ดว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยเขาเคลื่อนที่แบบอยู่กันเป็นชั้นๆนะมีระดับพลังงานนะระดับพลังงานที่แตกต่างกันด้วยนะครับเขาก็เลยแบ่งออกเอ่อแบ่งพื้นที่ของอิเล็กตรอนที่โคจรอยู่เนี่ยครับเป็นชั้นๆนะชั้น K L M N O P Q อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยมีระดับพลังงานที่ไม่เท่ากัน แบบจำลองอะตอมก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ มีการศึกษามานะครับ เติมเต็มกันไปจนแบบอะตอมสุดท้ายที่มีการยอมรับกันมากที่สุดในปัจจุบันนี้ ก็คือแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกหรือว่า cloud cluster แบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกเนี่ยกล่าวถึงความน่าจะเป็นนะเขาพูดถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า บริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับนิวเคลียสเนี่ยมีโอกาส มีความน่าจะเป็น มีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณอื่นๆครับ ก็เลยนำเสนอนะครับตัวโมเดลที่เป็นจุดๆ ซึ่งเป็นจุดที่บอกโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอน ไม่ใช่จุดของอิเล็กตรอนนะครับ เป็นโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอน เราก็แปลความหมายได้ว่าบริเวณใกล้ๆนิวเคลียสเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้มากกว่านะครับ มีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้มากกว่า แต่บริเวณรอบๆห่างออกไปเนี่ยโอกาสน้อยกว่านะครับ โอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนเนี่ยน้อยกว่า นี่คือแบบจำลองอะตอมวิวัฒนาการนะครับ จากเริ่มต้นเลยก็คือคุณดาลตันนะครับ ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งเคมียุคใหม่ แล้วก็คนที่สองก็คือคุณทอมสันใช้ใช้ตัว cathode rays นะครับในการศึกษานะครับ แล้วก็บอกว่ามีบวกลบเท่ากันอะตอมเป็นกลาง ชื่อโมเดลว่า plum pudding แล้วก็รัตเทอร์ฟอร์ดใช้ตัวอัลฟายิงไปที่แผ่นทองคำเปลว แล้วพบว่า เอ้ย อะตอมส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่าง แล้วก็อิเล็กตรอนอยู่รอบๆ มีโปรตอนรวมกันอยู่ตรงกลางนะครับ จนบอบอกว่า เอ้ย อะตอมตรงกลาง เอ้ย ตรงกลางเนี่ยนะ นิวเคลียสเนี่ยนะ นะ ตรงกลางเนี่ยเรียกว่านิวเคลียสนะ เกิดจากโปรตอนบวกกับอิเล็กตรอนนะ ส่วนอิเล็ก เอ้ย บวก เกิดจากโปรตอนบวกกับนิวตรอนนะ ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่อยู่รอบๆ แล้วก็เคลื่อนที่อยู่รอบๆเป็นชั้นด้วย และสุดท้ายนะครับ Cloud Cluster ก็พูดถึงโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียสนั่นเองครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ